เออ
อ่ะหนึ่งสองสามโอเค
กับข้าวเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับผู้กองยูนะคะ ผู้กองยูมีปัญหาเรื่องสุขภาพในเรื่องของสายตา ตอนนี้ผู้กองยูนะคะ มีปัญหาเรื่องของต้อเนื้อ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้กองยูว่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ของเราไปก็คือนี่เลยค่ะ Coffee Clear นะคะ เป็นกาแฟของเรา วันนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้กองยูว่าหลังจากที่ทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ครับผม ตามธรรมดาผมไม่ได้ชอบกาแฟ
ค่ะ
แต่ พอเห็นบริษัทเคลียร์ทางคุณกุ้งมาแนะนำปั๊บ
ค่ะ
ผมก็เริ่มสนใจก็ลองกินลองทานดูทานแล้ว มันไม่ใช่กาแฟ
ค่ะ
ทานอร่อยหอม
ค่ะ
ทานไปประมาณสักห้าซอง รู้สึกว่าสายตามันเริ่มดีขึ้นแล้วต้อเนื้อหด
ต้อเนื้อหดเลยใช่ไหมคะแค่ห้าซองเองเหรอคะ
ครับผม ครับผมห้าซอง
โอ้ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ บอกได้เลยว่าบริษัทเคลียร์ของเรากาแฟ Coffee Clear นะคะ สามารถเคลียร์ปัญหาในเรื่องของสายตาไม่ว่าใครจะเป็นต้อหินต้อลมต้อแดดต้อกระจกต้อเนื้อนะคะปรึกษาปัญหาของเราได้เลยคือ Coffee Clear นะคะ ขอบคุณผู้กองยูมากๆเลยค่ะวันนี้